แพลวได้เวลาเรียนแล้วเราไปเข้าเรียนกันเถอะ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจเราจะหนีเรียน
แล้วแพลวจะไปไหน
ว่าจะไปดูดอกไม้กับหลงเนี่ยเดี๋ยวหลงก็มาแล้ว
เข้าเรียนเถอะเดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
แพลวทำอะไรอ่ะ
คุยกับหลงอยู่
เธอไม่ได้เรียนมาหลายวันแล้วนะแพลวมาอ่านหนังสือไหมเดี๋ยวเราช่วย
ไม่อ่านหรอกเดี๋ยวสักพักเราจะไปเที่ยวกับหลงแล้ว
เธอจะเรียนไม่ทันแล้วนะอ่านเถอะ
ไม่เป็นไรหรอก เนี่ยหลงทักมาแล้วเราไปก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนแพลว
น้องแพรเอาตังค์ไปโรงเรียนนะลูก แม่ให้ไปร้อยหนึ่งนะ ไปเรียนหนังสือให้เก่งๆ ตั้งใจเรียนนะ ให้เป็นคนดีนะลูกนะ จ้า
ให้ยายให้ตังไปโรงเรียน ตั้งใจเรียนนะลูก โตขึ้นจะได้เป็นคนเก่งของโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูจะตั้งใจเรียนนะยาย
จ้า
ไข่มุกเธอไปเที่ยวกับฉันไหม
ฉันไม่ไปหรอก อีกนิดเดียวก็เข้าห้องเรียนแล้ว ฉันไม่ไป
ถ้าเธอไม่ไปงั้นฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนแพลว
อะไรมีอะไรหรอ
ออกไปข้างนอกอ่ะ ใส่แมสด้วยนะ โควิดกำลังระบาด
ขอบคุณมากนะ
อ้าวเดี๋ยววันนี้เช็คกันหน่อยซิใครมาโรงเรียนบ้างนะครับโปริน
มาครับ
ปรินทร์
มาครับ
แพรมณี
เอิมเพื่อนเขาไม่สบายค่ะ
เอ๊ะขาดบ่อยขนาดนี้จะจะติดมศแล้วเนี่ย สงสัยครูจะต้องไปเยี่ยมบ้านซะแล้วล่ะ ไปคุยกับผู้ปกครองหน่อยละ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้มีเรื่องมาแจ้งครับว่าน้องแพรไม่ไปโรงเรียนเลยครับ
อ้าว จะไม่ไปได้ยังไง แม่ก็ให้ตังค์ไปโรงเรียนวันละร้อยทุกวันเนี่ย แล้วแม่ก็ไปส่งที่โรงเรียนเองด้วย
เนี่ยคุณครูก็ยังแปลกใจอยู่ครับ เช็คชื่อแล้วเนี่ยน้องกำลังจะติดมศแล้วนะครับ แล้วก็เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วยังไงถ้าเกิดว่าน้องมาคุณแม่ลองคุยอีกทีนึงนะครับ แล้วถ้ายังไงโทรไปบอกผมด้วย
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้รบกวนเท่านี้ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เราไว้เจอกันใหม่นะ
เออเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะ
น้องแพลวเธอไปไหนมา เธอไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม เมื่อกี้ครูแชมป์เพิ่งมาบอกแม่นะว่าเธอไม่ไปโรงเรียน แม่ส่งเธอไปเรียนหนังสือนะไม่ใช่ให้ไปเที่ยว ชอบมากใช่ไหมทำตัวเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วเธอจะไม่เรียนแล้ว เธอจะออกโรงเรียนใช่ไหมจะไปลาครูให้
งั้นหนูไม่อยู่แล้วก็ได้
กลับมานี่เลยนะน้องแพลวกลับมาเลยนะ แพลว
ไข่มุก เราทะเลาะกับแม่ เราเลยหนีออกจากบ้านมา
อ้าว แล้วตอนนี้เธออยู่กับใคร
ก็ไปอยู่กับหลงอ่ะ ไม่อยากกลับบ้าน
แพลวกลับบ้านเถอะ ที่บ้านคงเป็นห่วงแย่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก อยู่กับหลงนี่แหละ
แพลววันพฤหัสหน้าผลสอบเข้าเรียนต่อจะออกแล้วนะ ยังไงก็ต้องไปเรียนล่ะ
โอเค เราจะไป เราไปก่อนนะ หลงมารอแล้ว
แพลวแพลวแพลวมานี่
มีอะไร
แพลวแพลวผลสอบเข้าเรียนต่อออกแล้ว เราไปดูกันเถอะ
ไปสิ
เฮ้ย นี่ไง ชื่อเราติดอันดับหนึ่งเลย แล้วชื่อแพลวล่ะ
เราไม่มีชื่ออ่ะ สงสัยสอบไม่ติด
ไม่เป็นไรนะแพลวไว้แพลวไปสอบต่อที่อื่นก็ได้
โอเค
ยายยายหนูมีอะไรจะบอก
อะไรเลยลูก
หนูได้สอบได้ที่หนึ่งติดระดับจังหวัดด้วยนะยาย
โอ้โห เก่งจังเลย ยายภูมิใจในตัวหนูมาก
มีอะไรเหรอหลง
แพลวเราเบื่อแพลวแล้วอ่ะ แพลวจืดเกินไปอ่ะ เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะหลงไหนบอกว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไง
ขอโทษนะแพลวเราไปก่อนนะ
เราไม่น่ามายุ่งกับหลงเลย น่าจะเอาเวลาไปใส่ใจการเรียนมากกว่านี้
น้องแพรวไม่สนใจเรื่องเรียนต่างกับน้องไข่มุก ทำให้ท้ายที่สุดน้องแพรวสอบไม่ติดโรงเรียนที่ต้องการ ส่วนน้องไข่มุกสอบติดอย่างที่ตั้งใจ การรู้จักควบคุมตนเอง ให้รู้จักว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้